ห้องแถลงนโยบายในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวรับชมพร้อมกันนะคะคุณผู้ชม ต้องบอกว่ามีทัพสื่อมวลชนนะคะมาปักหลัก รอทำข่าวนะคะรวมไปถึงเรื่องของการแถลงนโยบาย นะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้ถึงที่ห้อง แถลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะทางด้านของหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะก็จะขึ้นมาประกาศนโยบายนะคะบริเวณเวทีตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะก็ให้คุณผู้ชมรับชมภาพบรรยากาศก่อนนะคะเพราะว่า ทัพสื่อมวลชนเยอะจริงๆนะคะไม่สามารถเข้าถึงหรือว่าเก็บภาพได้ทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะคะแต่ให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศก่อนนะคะ
หนึ่งสอง ขออนุญาตสื่อมวลชนที่อยู่ด้านหน้านะครับ ข
สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ
ออนุญาตนิดหนึ่งครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะมีการแถลงนะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะได้เริ่ม ดำเนินการ ครับขออนุญาต
นโยบายของพรรคนะคะพลังประชารัฐ
ถ่าย ท่านหัวหน้าพรรคครับ
โดยบิ๊กป้อมนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ
ครับ ครับขอบพระคุณนะครับเราจะได้ดำเนินการต่อเลยนะครับเพราะว่าต้องขออภัยฮะมันอาจจะคับแคบไปเล็กน้อย ขอเชิญโฆษกฮะ
สถานที่ค่อนข้างที่จะคับแคบนะคะคุณผู้ชมก็
การต่อเลยครับ
ถ้าไม่สามารถเก็บภาพได้ทั้งหมดต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะที่เพิ่งจะเข้ามารับชมการไลฟ์สดจากทางเพจ Thainews นะคะสวัสดีคุณพี่เสถียรนะคะสวัสดีวันหวยออกนะคะเป็นการแถลงข่าวใกล้ๆกับ ช่วงหวยออกพอดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
กราบสวัสดีครับพี่ๆสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน ก่อนอื่นผมแนะนำตัวเองนิดเดียวครับกับผมอรรถกร ศิริลัทธยากร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้จะขออนุญาตทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในงานในวันนี้พร้อมกับผู้ช่วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพึ่งเกณิกาอุ่นจิตนะคะ เป็นว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐและเป็นทีมโฆษกพรรคค่ะ
ขอบพระคุณครับในลำดับแรก ผมขอกราบขอบพระคุณจริงๆ พี่ๆสื่อมวลชนครับที่วันนี้ ตอบรับคำเชิญของพวกเราพรรคพลังประชารัฐมาร่วมเปิดตัวในงานวันแถลงนโยบายแรกของพรรคพลังประชารัฐ และในวินาทีนี้ครับ ท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณท่านก็อยู่ในสถานที่แห่งนี้กับพวกเราแล้ว ผมขออนุญาตนำเรียนพี่ๆสื่อมวลชนครับวันนี้ผมย้ำนะครับว่าเราจะมาร่วมเปิดนโยบายแรกของพรรคพลังประชารัฐร่วมกันและผมสามารถให้คำยืนยันได้ครับว่าหลังจากนี้ครับพรรคพลังประชารัฐจะมีนโยบายดีๆจะมีนโยบายเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยค่อยๆทยอยเปิดตัวมาผมก็ขออนุญาตฝากนะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับทำข่าวนโยบายดีๆของพรรคพลังประชารัฐเพื่อที่จะสื่อไปถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศต่อไปจนถึงวันเลือกตั้งและในวันนี้ครับ ผมจะนำท่านสื่อมวลชนตลอดจน คณะ ผู้ทำงานครับในการ เข้าสู่ VTR เราจะดูกันครับว่านโยบายแรกที่พรรคพลังประชารัฐนั้นจะเปิดคืออะไรแต่สิ่งที่ผมบอกได้เลยครับว่านโยบายที่เราจะเปิดในวันนี้ ต้องบอกว่าเป็นนโยบายที่แยกออกจากพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ ไม่ว่าใครพูดถึงนโยบายที่เราจะเปิดในวันนี้ครับแน่นอนก็ต้องนึกถึงพรรคพลังประชารัฐเป็นลำดับแรก ก็ อีกสักครู่หนึ่งผมจะขอแนะนำท่านสื่อมวลชนนะครับดูวิทยาพร้อมๆกันและหลังจากนั้นก็จะเรียนเชิญท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้ขึ้นมากล่าวความรู้สึกพูดถึงความพร้อม และรู้สึกอย่างไรกับนโยบายของพรรคพลังประชารัฐครับลำดับถัดไปนี้ผมขออนุญาตนะครับนำทุกๆท่าน เข้ารับชมรับฟังวิทยานโยบายแรกของพรรคพลังประชารัฐครับเรียนเชิญครับ
พรรคพลังประชารัฐของพวกเราได้ถือกำเนิดมาตั้งแต่ปี 2561 ด้วยการผนึกกำลังรวมกลุ่มผู้มีอุดมการณ์เดียวกัน เราได้ร่วมกันสร้างบ้านนี้ เป็นสถาบันการเมืองที่มั่นคงและเข้มแข็งในการสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชน
พรรคพลังประชารัฐเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ผลักดันนโยบายหลายด้านทุกมิติเพื่อประชาชนภายใต้3ภารกิจหลัก สวัสดิการประชารัฐ เศรษฐกิจประชารัฐสังคมประชารัฐการขับเคลื่อนภารกิจของพรรคที่สำคัญคือ นโยบายบัตรประชารัฐที่ได้ผลักดันและดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม ปรากฏการณ์บัตรประชารัฐ ขวัญใจคนรายได้น้อย ช่วยบรรเทาค่าใช้จ่ายในครัวเรือนค่าใช้จ่ายในการเดินทาง รถเมล์ รถไฟฟ้า รถบขส.รถไฟ ค่าซื้อก๊าซถุงต้มไฟฟ้าน้ำประปา พรรคพลังประชารัฐพร้อมสำหรับนโยบายแรก พร้อมสานต่อบัตรประชารัฐเพิ่มเงินเพิ่มสวัสดิการ ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ700 บาทต่อเดือน พร้อมสำหรับการเลือกตั้ง ก้าวข้ามความขัดแย้งขจัดทุกปัญหา พัฒนาทุกพื้นที่ พรรคพลังประชารัฐ
เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับพอได้รับชม VTR แล้วเนี่ย ชัดเจนนะครับว่านโยบายบัตรสวัสดิการเป็นของที่คู่กับพรรคพลังประชารัฐครับลำดับถัดไปนะครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขึ้นสู่เวทีครับแล้วก็ท่านจะให้ คำกล่าวเกี่ยวกับนโยบายของพรรคครับกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกคน แล้วก็สมาชิกพรรคพลังประชารัฐที่อยู่ที่นี่แล้วไม่ได้อยู่ด้วยนะครับก็
ระวังชนนะคะ
ผมอยากจะกล่าวว่าเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า พรรคพลังประชารัฐนั้นเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็บริหารประเทศมาเกือบ4 ปีแล้วเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ด้วยอุดมการณ์และนโยบายของพรรคที่ยึดมั่นการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข สร้างความสามัคคีปรองดองคนในชาติ เป็นประชาธิปไตยอย่างมีเสถียรภาพ ไร้ความขัดแย้ง สังคมสงบสุข ประชาชน มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในช่วงที่เป็นรัฐบาล พรรคพลังประชารัฐได้ขับเคลื่อน นโยบายของพรรคโดยมีผลงานที่เป็นรูปธรรม ตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแก้ไขปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำ ตามนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และการบริหารจัดการน้ำการจัดการที่ดินการปราบปรามการค้ามนุษย์และอื่นๆอีกมากซึ่งไม่อาจจะกล่าวได้ทั้งหมด อย่างไรก็ตามโจทย์ทางการเมืองที่ทั้งหลายได้ หลายฝ่ายได้คอยเฝ้าให้เห็นความพร้อมที่จะมาแก้ปัญหาให้กับคนไทยก็คือสังคมไทยยังคงมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย อยากแยกกันเป็นสองขั้ว ผมขอยืนยันจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐอย่างหนักแน่นนะครับว่า เราพร้อมจะสานสัมพันธ์กับทุกฝ่ายเพื่อก้าวความขัดแย้งและเพื่อสร้างพลังแห่งความสามัคคีเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายเข้ามาหาทางออกร่วมกันเพื่อนำประเทศไทยไปสู่เป้าหมายที่ดีที่สุดสำหรับคนไทยทุกคน นะครับ เราต้องก้าวความขัดแย้งทั้งหมดแล้วไปหาความสงบสุขมาสู่บ้านเมืองของเรานะครับ สำหรับการเลือกตั้งที่จะมาถึงนั้นผมขอนำเสนอบุคลากรของพรรคที่เข้าใจปัญหา ให้พี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ และพร้อมรับอาสาเข้ามาเป็นผู้แทนในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาประเทศโดยทางพรรคพร้อมสานต่อนโยบายที่ดีๆที่ทำไว้และริเริ่มนโยบายใหม่ๆให้คนไทยได้เห็นถึงความพร้อมของพรรคพลังประชารัฐ ที่จะสนองตอบ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนทุกภาคส่วน ทุกพื้นที่ทุกเพศทุกวัยด้วยคำว่าพลังสามัคคีประชามีสุข รัฐพลิกโฉมบริการ ในวันนี้ผมขอเปิดนโยบายแรกซึ่งเป็นนโยบายของพรรค ได้ริเริ่มไว้ และทำให้เกิดความจริงขึ้นมา ด้วยการสานต่อนโยบายบัตรประชารัฐโดยเพิ่มเงินเป็น700 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยทั่วประเทศที่ชักหน้าไม่ถึงหลังในทันทีที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล พรรคพลังประชารัฐพร้อมลงมือทำทันทีขอบคุณครับ700
ครับ ผมขอกราบขอบพระคุณท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับวันนี้เราเห็นแล้วครับว่าท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมาย้ำกับพวกเราครับว่าท่านมีความตั้งใจที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของสารทุกข์สุขดิบในเรื่องของความลำบากนะครับชักหน้าไม่ถึงหลังแต่ว่าพรรคพลังประชารัฐครับจะเป็นพรรคที่สานต่อนะครับนโยบายที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนวันนี้ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านพร้อมแล้วครับที่ ในอนาคตอันใกล้นี้ท่านจะทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยลำดับถัดไปนะครับ ผมเรียนเชิญ ท่านคณะรัฐมนตรีผู้บริหารพรรคพลังประชารัฐร่วมถ่ายรูปพร้อมกับท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเพื่อเก็บความทรงจำดีๆนะครับและวันข้างหน้า เราจะเห็นรูปนี้เป็น เชิญครับ
พี่ขอโทษนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตถอยหลังนิดนึงนะครับ
ขอบพระคุณครับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ขอบพระคุณท่านสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ขอบพระคุณท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES ท่านอธิรักษ์รัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และนี่ครับสัญลักษณ์ของนโยบายปังๆของพรรคพลังประชารัฐนะครับ เก็บภาพไว้เยอะๆครับเก็บภาพไว้เยอะๆนะครับขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ ลำดับถัดไปผมขอเรียนเชิญ ลำดับถัดไปนะครับ จะเป็นท่าแห่งชัยชนะนะครับนี่คือความสมัครสมานสามัคคีของ พรรคพลังประชารัฐ นี่คือกำลังของพรรคพลังประชารัฐที่จะทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมก็เป็นการเปิด
เดี๋ยวขอกล้องวิดีโอข้างหลัง
นโยบายแรกนะคะของพรรคพลังประชารัฐนะคะโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะเป็นการเปิดนโยบายแรกด้วยการสานต่อ
สุดท้ายครับขอกล้องวิดีโอทางข้างหลังนะครับท่านหัวหน้าครับ ขอเจ็ดอีกรอบได้ไหมครับ
ประชารัฐเพิ่มสวัสดิการผู้มีสวัสดิการแห่งรัฐ 700 บาทต่อเดือนนะคะเพื่อให้ประชาชนนะคะไว้จ่ายในครัวเรือนรวมไปถึงเรื่องของการเพิ่มค่าเพิ่มสิทธิประโยชน์แล้วก็สวัสดิการต่างๆด้วยนะคะ
ท่าน สื่อมวลชนขอมาครับขอเป็นกรณีพิเศษขอ ข้างหน้าก็ลงนิดนึงครับขอภาพข้างหลัง
ถือว่าเป็นนโยบายแรกนะคะของปี 2566 นะคะที่ทางด้านของพรรคพลังประชารัฐนะคะได้มีการเปิดนโยบายแรกก้าวข้ามความขัดแย้งขจัดทุกปัญหาพัฒนาทุกพื้นที่นะคะ
ขอบคุณครับผมว่า เราก็ได้ภาพสมควรแล้วนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับลำดับถัดไปผมจะขออนุญาต
นั่นก็คือเรื่องของการ พร้อมสานต่อบัตรประชารัฐนะคะก็คือเพิ่มเงินเพิ่มสวัสดิการนะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะเพิ่มเป็น700 บาทต่อเดือนนะคะและที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะคะก็เป็นการชูมือนะคะเป็นคล้ายๆเลข7นะคะเพื่อที่จะสื่อว่า เป็นนโยบายแรกนะคะที่พรรคพลังประชารัฐเนี่ยได้มีการเปิดนโยบายรับปี 2566 นี้นะคะนั่นก็คือเรื่องของการเพิ่มสิทธิประโยชน์นะคะให้กับประชาชน
ครับ ผมเรียนพี่ๆสื่อมวลชนนะครับว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะเรียนเชิญท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านสันติพร้อมพัฒน์ท่านเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐและคณะ
เป็นนโยบายแรกนะคะที่มีการสานต่อนะคะ
ไปบริเวณที่ backdrop บริเวณข้างๆครับ ถ้าพี่ๆสื่อมวลชนมีคำถามสนใจที่จะสัมภาษณ์เดี๋ยวเรียนเชิญบริเวณด้านข้าง
นโยบายของพรรคพลังประชารัฐเดิมนะคะ เพิ่มเงินสวัสดิการแห่งรัฐไว้ใช้จ่ายในครัวเรือนเพิ่มสิทธิประโยชน์สวัสดิการนะคะไม่ว่าจะเป็นค่ารถเมล์รถไฟก๊าซหุง
ของที่ประชุมนี้ครับ
แล้ววันนี้นะคะพรรคพลังประชารัฐนะคะพร้อมแล้วค่ะที่จะสานต่อบัตรประชารัฐนะคะเพิ่มเงินเพิ่มสวัสดิการ
ต้มไฟฟ้าน้ำประปานะคะ
สำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจะได้700 บาททุกเดือนนะคะ
คุณผู้ชมเข้าไม่ถึงขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าห้องประชุมเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็ทับสื่อมวลชนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศนะคะเข้าไม่ถึงขออภัยด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ สื่อมวลชนเยอะมากๆเลยนะคะและนี่ก็เป็นการประกาศนโยบายแรกนะคะของพรรคพลังประชารัฐนะคะสโลแกนก็คือก้าวข้ามความขัดแย้ง
ขออนุญาตถอยหลังไปหน่อยนะครับนิดหนึ่งครับ
ขจัดทุกปัญหา พัฒนาทุกพื้นที่คุณผู้ชม
เพื่อให้รูปสวยงาม
ดิฉัน ผู้หญิงตัวเล็กๆเล็กหรือเปล่าไม่รู้นะคะเข้าไม่ถึงจริงๆนะคะต้องผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะคะ
ขออนุญาต จากตรงนี้เลยครับออกจากตรงนี้ออกมาเลยฮะออกมาเลย เดินออกไปเลยครับ
โอเคให้คุณผู้ชมดูประมาณนี้นะคะเพราะว่า ไม่สามารถเข้าไปได้จริงๆคุณผู้ชมดูกล้องค่ะ
เดี๋ยวจะเปิดช่องนี้ให้ว่างครับขออนุญาตเลย
กล้องแบบกล้องเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมเข้าไม่ถึงขออภัยด้วยนะคะ
ขออนุญาตเลยนะครับขออนุญาตเลย ครับ
เพราะว่าชายฉกรรจ์เยอะมาก ดิฉันเข้าไม่ถึงจริงๆนะคะคุณผู้ชมขออภัยด้วยเดี๋ยวจะ ฟังแล้วก็สรุปให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ เข้าไม่ถึงจริงค่ะ
ประชาชนที่ลงพื้นที่มาต่างชื่นชมบัตรประชารัฐบัตรดีๆจากพรรคพลังประชารัฐนะคะ
เข้าไปถึงจริงนะคุณผู้ชมสุดมือแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโอ้โหสื่อมวลชนมาเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ห้องแถลงข่าวแถลงนโยบายเนี่ยค่อนข้างที่จะคับแคบนะคะคุณผู้ชม เข้าไม่ถึงต้องขออภัยจริงๆนะคะ สวัสดีแฟนเพจ Thainews ทุกท่านนะคะที่เพิ่งจะเข้ามารับชมการไลฟ์สดจากทางเพจ Thainews นะคะเป็นการแถลง เวลาใกล้เคียงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะจะประกาศผลด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สมมุติว่าถ้าเราจะใช้ไมค์กลางดีไหมครับท่านจะได้ไม่ต้องมาเบียด
เข้าไม่ถึงจริงนะคะขออภัยด้วย โอเค
ดีไหมครับถ้าท่านจะออกไปเลยครับไมค์ตรงนี้ไม่ต้องเลย
เดี๋ยวฟังเสียงไปก่อนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า
เดี๋ยวจะใช้ไมค์กลางของท่าน
ไม่สามารถเข้าถึงได้จริงๆนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่เพิ่งจะเข้ามารับชมการไลฟ์สดจากทางเพจ Thainews นะคะ
ก็ท่านไปดูที่ลำโพงในตรงนี้ชัดอยู่แล้วเนี่ยเสียงที่ออกมา นะครับ
ตอนนี้ทีมข่าวอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐค่ะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะทางด้านของผืน
แล้วท่านก็ไม่ต้องมาเบียดตรงนี้ ดีไหมฮะ ต้องพัก
เหลือพี่น้องประชาชนของหัวหน้าพรรคนั้นเห็นว่านะครับเงิน200และ300บาทที่ได้ ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนั้นน้อยเกินไปนะครับก็เลยท่านเองท่านก็ดำริว่านะครับ นโยบายพรรคพลังประชารัฐในอันดับแรกเลยที่เราจะเปิดแก่พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนนะครับก็คือ700 บาทนะครับ หลังจากที่นะครับพรรคพลังประชารัฐได้ดำเนินการ พี่น้องประชาชนได้ให้การสนับสนุนจนกระทั่งนะครับพรรคพลังประชารัฐได้ดำเนินการสามารถดำเนินการนะครับจัดตั้งรัฐบาลได้และโดยเฉพาะนะครับพรรคพลังประชารัฐจะทำทันทีนะครับเมื่อนะครับพรรคพลังประชารัฐเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลและพระท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30นะครับเพราะนั้นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับ700 บาทนะครับเพื่อให้พี่น้องกลุ่มเปราะบางพี่น้องคนยากคนจนนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่มีความยากลำบากนั้นนะครับจำนวนประมาณ18 ล้านคนนั้นได้เงินนะครับในทุกเดือนเดือนละ700 บาทเพื่อเยียวยาผ่อนคลายความลำบากนะครับ และเป็นการสร้างความเสมอภาคให้กับพี่น้องประชาชนนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับบัตรสวัสดิการบัตรประชารัฐนั้นตามที่พรรคพลังประชารัฐได้แถลงนโยบายวันนี้จึงเป็นนโยบายที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับในทุกพื้นที่นะครับ ให้เกิดความเสมอภาคนะครับและก็จะเพิ่มศักยภาพการแข่งขันช่วยเหลือเยียวยาให้เขาปลอดจากนะครับความลำบากในระดับหนึ่งนะครับและหลังจากนี้เราก็ยังมีนโยบายที่สำคัญที่จะดูแลพี่น้องประชาชนจะพัฒนาบ้านเมืองและเพิ่มศักยภาพการแข่งขันต่างๆให้กับเยาวชนเพิ่มความรู้ความสามารถให้กับพี่น้องประชา ชีพนะครับตาม นะครับนวัตกรรมการพัฒนาของโลกอย่างรวดเร็วก็จะนำพาประเทศไทยเนี่ยนะครับให้สามารถนะครับ ทัดเทียมและเพิ่มศักยภาพการแข่งขันให้กับพี่น้องประชาชนให้สามารถอยู่ดีกินดี
ก็วันนี้พรรคพลังประชารัฐวันนี้ต้องเรียนกับทุกๆท่านนะครับว่า ตามคำขวัญก็คือก้าวข้ามความขัดแย้งขจัดทุกปัญหาพัฒนาทุกพื้นที่นะครับอันนี้เริ่มต้น700 บาท พรรคพลังประชารัฐเราจะสานต่อของพรรคพลังประชารัฐในส่วนตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชนที่วันนี้รอคอยอยู่ประมาณ17 ล้านกว่าใบตามที่ท่าน เลขาสันติได้แถลงไปนะครับในส่วนตรงนี้เวลาไปพูดที่ไหนประชาชนจะถามโดยตลอดว่า ได้เมื่อไหร่ในส่วนตรงนี้เรายืนยันว่าถ้าเลือกตั้งพฤษภามิถุนาท่านได้ใช้เลยทั่วประเทศนะครับและเมื่อกี้ท่านหัวหน้าพรรคคือท่านพลเอกประวิตรท่านก็ชูมือ700 บาทท่านชูอีกทีได้ไหมครับ นี่แหละครับที่จะสื่อไปยังพี่น้องว่าเริ่มต้น700 บาทแต่ก็ยังไม่หมดเดี๋ยวเราจะเปิดนโยบายไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณโดยเฉพาะท่านสื่อมวลชนทุกแขนงและก็ทุก ภาคในส่วนการเสนอข่าวขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าไงนะ เรื่องอะไรจะถามเรื่องอะไรพูดไปเยอะแล้วพูดไปเยอะ พูดอะไรอ่ะ ก็เลือกมาดิถ้าเลือกได้ก็เป็นจับมือกับใครเลย ทุกพรรคนะครับก็เรามาคุยกันได้นะครับเปิดโอกาสให้คุยกันได้ ก็ฟังไม่ออก ครับพอแล้วนะครับ
ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้อยากได้ยินเสียงก็ได้ยินแล้วนะครับผมรู้ว่าท่านจะถามอะไรแต่ก็ท่านบอกว่าถ้าจะถามเรื่องนั้นไม่ตอบนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
If they were teaming up and both at 10%, oof, yikes. Gurjaras, Portuguese, Franks, Vikings. Slavs, Burgundians, Berbers, Poles. I think I prefer our civs. I think so. Yeah, 200 is max handicap.
હા.
I don't care who gives, just give me. Portuguese with 10% handicap, yikers. Well, he gave me now.
No.
<laughs> Enjoy your 10%.
Yes.
<laughs> True. For him. With all that extra income, he's eating his resources so fast. I have too much food on my TC right now.
I did it too early. Whole party here. I have Franks and Gurjaras on our side though. I guess he can play hand cannon there, bomber cannon. I can play whatever I want. I haven't used a pawn though, given that I'm Gurjara. Do I still use it is the question. Isn't 3 on board better then it doesn't matter. It's all the same amount of food income or same gather rate. I think I will still try and use the pond. I think that guy got lamed, so there might be a villager inside. Please be gentle here. I'm gonna get the pond, don't worry. Just a slight delay.